สวัสดีวันหนึ่งซึ่งคิดถึงมาก ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยนะวันนี้เราก็มากับรถด่วนขบวนที่สิบสี่จากสถานีต้นทางคือเชียงใหม่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ตอนนี้เราก็ผ่านป้ายหยุดรถเขาพึงเรียบร้อยนะฉันก็จะพาแกเข้าอุโมงค์เขาพึงและอุโมงค์ปางตูบขอบในเวลาค่ำเวลากลางค่ำกลางคืนนะครับผมซึ่งมีแต่ความเงียบ ความเหงานะครับผมและความมืด มันน่าสะพรึงแปลกๆนะครับผมนี่ก็คืออุโมงค์เขาพึงนะครับอยู่ที่ตำบลห้วยไร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ มีความยาว สามร้อยหกสิบสองจุดสี่สี่ เมตร ภายในเป็นหินนะแล้วก็มีผนังคอนกรีตบางส่วน แล้วก็ดูแล้วก็สวยสดงดงามมีหินงอกหินย้อย สิ่งสำคัญก็คือมันไม่มีฝุ่นละอองใดๆเลยนะครับผมนะไม่มีฝุ่นละอองใดๆเลยที่จะทำให้ผู้โดยสารเกิดความระคายคอระคายเคืองในในลมหายใจของผู้โดยสารเลยนะครับผมนะนี่คืออุโมงค์เขาพึง เมื่อออกจากอุโมงค์เขาพึงนะ เลยไปเป็นระยะทางประมาณสองกิโลเมตรเดี๋ยวเราก็จะเจออุโมงค์ปางตูบขอบ นะครับอุโมงค์ปางตูบขอบก็ให้แกช่วยดูซ้ายดูขวาเช่นเดิมนะครับนี่คือป้ายแบ่งเขตระหว่างจังหวัดจังหวัดแพร่และจังหวัด อุตรดิตถ์นะครับผมจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผมนะก็เป็นป้ายแบ่งเขตจังหวัดที่สวยงามนะครับผมเงียบเงียบเหงาเหงาเศร้าเศร้าซอยซอยนะข้างหน้านี้ก็คืออุโมงค์ปางตูบขอบนะครับผมนะอุโมงค์ปางตูบขอบนี่ก็อยู่ บ้านด่านนาขามอำเภออำเภอเมืองอุตรอุตรดิตถ์นะครับผมโอ้ลิ้นพันเลยนะครับผมนะจังหวัดอุตรดิตถ์มีความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบจุดศูนย์เก้า เมตรภายในเป็นผนังก่ออิฐนะครับผมนะก็สวยสดงดงามเช่นเดิมนะครับไม่มีฝุ่นใดๆเลยนะครับผมก็ เอามาฝากแค่นี้แหละครับผม